สวัสดีครับผม AyameTJB ก็วันนี้นะครับผม เป็นวันรับปริญญาของม.รังสิตนั่นเอง ซึ่งผมเป็นประธานสันทนาการ ซึ่งวันนี้ผมก็ยังไม่ได้นอน แต่ก็ต้องไปแล้ว ซึ่งน้ำยังไม่อาบ แล้วเวลาก็ประมาณตีหกแล้วด้วยเนาะ ก็ไม่อยากให้เห็นสภาพห้องตอนนี้แม่งรกชิบหาย จริงๆ ต้องอาบน้ำแล้ววะ ไปเถอะโอเค เราแต่งตัวเสร็จแล้ว ก็รออะไรอยู่ล่ะ ไปกันเลยสิวะ เอาละวันนี้ต้องหาอะไรกินในเซเว่นกัน ที่แน่คือวันนี้คอแตกแน่นอน เตรียมตัวหาพวกไอ้พวกน้ำอะไรเย็นๆ จัดการแสบคอไว้เลย โอเค เตรียมตัวหากันเลย น้ำกันคอแตกก็มีแค่โออิชิใช่แหละ ที่ช่วยกูได้ คอแตกได้ที่ยาชิวได้หมดละ แต่ช่วงเช้านี้ผมยัง ผมรู้สึกโคตรง่วงมากเลยอ่ะ ขอจัดเป็นพวกเอ็มร้อยสักขวดแล้วกัน ไอ้นี่แหละของดี จัดไป โอเค จ่ายตังค์กันเถอะ โอ้ยแย่แล้วคุณผู้ชม เออคนเยอะมากเลย จริงๆ ตอนนี้ผมต้องรออ่ะ ก็ถึงตึกคณะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำเพิ่งถึงกินข้าวเรียบร้อย ไม่ถ่ายตอนกินด้วย จะดูทำไมคนกินข้าวเนี่ย ก็เจอกันได้ ใช่ผมบอกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปเนี้ยอาจ frame rate อาจจะร่วงๆหรือว่า หกสิบ หรือไม่ก็สามสิบ ด้วยความที่ว่า อ่า ผมลืมปรับเป็น หกสิบ ตลอดไง เลยภาพจะดูแบบไม่ smooth นิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เรามาดูกันว่าวันนี้สภาพผมจะไหวหรือไม่ เพราะว่าผมไม่ได้นอนจริงๆ ไม่อยากถอดแว่นด้วย เพราะว่าขอบตาโคตรพ่อโคตรแม่ดำ ดำเหี้ยๆ ดำชิบหาย และดาวของผมมันตกแล้ว โอเค เอาดาวไปแปะ อ่า อยู่นี่ อ่า ได้ โอเค ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือยาดม ต้องถอดแมสว่ะเชี่ย โคตรง่วงไอ้เหี้ยจริงๆมีง่วงธรรมดา ง่วงชิบหาย ก็ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ นี่คือหายสายเทียมนะคุณผู้ชม
เออ
น่าจะใส่หน้าจานอาจารย์ไป
นั่นสิ
เพื่อเพิ่มอรรถรส
ถามพี่จูอะ เฉลยเมื่อไหร่
ไม่ตีแล้วเว้ย กูงอนแล้วไอ้สัตว์ ก็สำเร็จไปตามเป้าระดับหนึ่ง ขอดูหน่อย อ่า มีอยู่สองร้อยนั่นเอง แต่ว่ามีอยู่ใน เอ่อสลิปอีกห้าร้อยก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ในการบูมครั้งแรกของกระผม สรุปผมไม่ไหวจริงวะ แม่งโอ้ อดนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคุณ สมองเบลอหมดแล้ว ตอนนี้ตาข้างนี้เริ่มบวมแล้วไม่เริ่มบวมเลยเริ่มปวดแล้ว ปวดจริงจัง ผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถอัดคลิป หรืออยู่ยาวได้ ด้วยความที่ว่าร่างกายผมมีขีดจำกัดมากไม่ได้นอนจริงๆนี่แบบพอได้นอนหนึ่งชั่วโมงก็รู้สึก แบบไม่ดีขึ้นจริงๆ เผลอๆแม่งปวดปวดหนักกว่าเดิม ผมว่าคืนนี้อาจจะภูมิตกอ่าก็ขอขอบคุณที่เสียเวลาที่มาดูคลิปผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ดูด้วยนะครับว่าเขาลงทะเบียนหรือเปล่าเขาต่อแถว ผู้ปกครองที่มีมอเตอร์ไซค์เชิญด้านนี้เลยนะครับ
มยมจะทำได้แค่นี้แหละครับ อืม
แต่ผู้ปกครองที่มีมอเตอร์ไซค์ก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ
ก็ พยายามทำหน้าที่เต็มที่สุดแต่ว่า
ใครจะไปไหนก็มาติดต่อได้เลยนะครับ
ว่าต้องมาก่อน เริ่มปวดตาจริงๆ ตอนนี้ไม่สามารถใส่แว่นกันแดดได้ เนื่องจากว่าถ้าผมใส่แว่นกันแดดปุ๊บผมเสียวแบบยังไงอะวูบ แม่งมองไม่เห็นไอ้เหี้ย ยิ่งตอนนี้ตาเริ่มบวเริ่มปวดข้างขวาด้วย เริ่มแย่ ก็ทำได้เท่านี้ได้แล้วกันนะครับ โอเค ผมได้ทำการตื่นเรียบร้อย ซึ่งสิ่งที่ผมไม่แนะนำให้ทำอย่างแรงเลยก็คือ การอดนอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันส่งผลเสียแบบเยอะแบบเยอะมาก คือผมไม่เคยแบบ เอ่อ อดนอนมากขนาดนี้มาก่อนไง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบแย่แบบแย่สุดๆไปเลย คือมันส่งผลอะไรมั่ง อันดับแรกเลยคือ อ่า limit ในการทำงานมันน้อยแบบน้อยเกินน้อยเกินเหตุอะ แล้วแบบร่างกายมันรู้สึกแบบว่าไม่สามารถทนแบบทนได้นานกว่านี้ คือแบบแป๊บๆก็แบบไม่สามารถแบบ คือร่างกายแบบที่แบบสึกหรออะ รู้สึกแบบสึกหรอ เช่นแบบ เสียงที่เราไม่ได้พักอะ เสียงเสียงคอร่างกายถ้าไม่ได้พัก มันไม่ซ่อมแซมนะเว้ย มันจะใช้งานจนกว่าแบบเราจะต้องนอนเอง คือมันเสี่ยงมากเลยนะที่แบบเสี่ยงเป็นแบบโรคไหลตายอ่ะ อาการไหลตายอ่ะ คือแบบมันเสี่ยงมากเลย คืออดนอนได้แต่ว่าช่วยแบบเออนอน ต่อ ช่วยช่วยนอนด้วยนะ ก็มันอันตรายจริง คือมันไม่ไม่ควรเล่นเนาะ ก็อันตรายนะครับผม ก็คือถ้าร่างกายไม่ได้พักผ่อนอ่ะ ก็อย่างที่ว่าแหละ คือคุณไม่ได้พักผ่อนอ่ะ สติสตางค์มันไม่ครบหรอก หนึ่งร้อยอ่ะ คือไอตอนผมแบบกลับอ่ะ กลับหอไป คือผมอ่าไม่สา ไม่สามารถสวมแว่นกันแดดได้ ซึ่งคือแว่นกันแดดอ่ะ คือปกติอ่ะผมต้องใส่ช่วงนี้ เพราะว่าแดดมันแรงเกินไปจนผมไม่สามารถแบบ อ่า มองแดดได้อะ คือแบบใช้จอคอมประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงอ่ะ ไม่ ไม่แสบตาก็บ้าละ ก็อันตรายนะครับผม เลยแบบผมจ้องจำใจต้องถอด แล้วก็ถอดแว่นกันแดด แล้วก็เดินกลับหอ มันอันตรายจริงนะครับ มันก็อาจจะมองไม่เห็นด้วย มันสายตาผมก็เริ่มพร่าแล้ว เริ่มพร่าแบบพร่ามากแล้ว ผมถ่ายเท่าที่ไหว เพื่อแบบให้แบบว่าเออ ผมจะได้แบบมีเวลาลงคลิปมั่งอะไรเงี้ย เพราะช่วงนี้ก็แบบกลับมาลงคลิปแล้ว อยากกลับมามั่ง เพราะว่าผมปล่อยช่องนี้ไว้นานมากแล้ว ก็ กลัวแบบทุกคนจะลืมกัน ส่วนงาน final มหาลัยก็ช่วง ช่วงนี้มันจะไม่ค่อย ผมไม่ค่อยว่าง เพราะว่าทำงานมหาลัยไปด้วยเนาะ มันช่วง final แล้ว ซึ่งผมเคลียร์ไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าเหลือหลายอย่างเลยที่แบบผมยังไม่ได้ทำนะครับผม ก็อย่างเช่นก็งานในคลิปสตูที่ต้องทำต่อก็คืองานวาดเว็บตูน แต่ว่าไม่ใช่ของแบบบัวมีใจนะ ไม่ใช่ แต่เป็นงานของ final มหาลัยที่ต้องเขียนจบไปในตอน ซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดไปเลยนะครับ ใช่ และเรื่องที่สอง คืออดนอนมันเสี่ยงตรงที่ว่า อ่า น้ำในร่างกายอ่ะ มันจะน้อยแบบแปลกๆเว้ย แบบเราจะกินน้ำมากขึ้นเพื่อแบบชดเชยสิ่งที่เราแบบ อ่า ขาดหายอะ คือไม่ได้นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่แบบมันแย่จริงนะเว้ย แบบ ผมแบบสติสตังค์คือหายไปเลยอ่ะ คืออันดับแรกเลยคือแบบมันมาจัดในช่วงที่ผมทำ final ด้วยนะครับ มันเสี่ยงตรงนี้ แล้วนักศึกษาแบบมันต้องแบบทำงานอะเนาะ ก็ final ก็ต้องทำอะ deadline ก็ต้องมีส่งอะ เราก็ต้องส่งเว้ย ไม่ส่งไม่ได้เดี๋ยวเราไม่มีคะแนนเราไม่ได้ A นะครับ ไม่ได้ A ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าติด F อะชิบหายแค่นั้นแหละ คือระบบมหาลัยมันระบบมันคือแบบนี้เว้ย
คือถ้าส่งงานไม่ครบอ่ะ คือเป็นทำส่งไม่ครบอ่ะได้เว้ย แต่พยายามอย่าติด F แม่งอันตรายไอ้เหี้ย ติด F ปุ๊บก็ชิบหายเลยฮะ กลายเป็นผี กลายเป็นผีต้องมาเล่นอีกรอบ กลายเป็นสัมภเวสีต้องมาเล่นอีกรอบ ก็โอเค ช่วงนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาส และตอนนี้คลิป Overwatch ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ วิวก็ค่อนข้างกลับมาในทางบวกมากขึ้นนะ ก็ถือว่าแบบการตอบรับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผม วิวก็ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็ถือว่าคือผมได้กลับมานานไงเลยแบบมันก็วิวมันก็ลดเป็นธรรมดากับขัดแย้งกับผู้ติดตามผมเป็นพัน พันสามอ่ะเออ มันขัดแย้งกัน ซึ่งผมต้องแบบ อ่า ต้องเริ่มมาทำผลงานแล้ว เพราะว่ามันเริ่มแบบยังไงอ่ะ ก็ผมไม่สามารถปล่อยทิ้งช่องนี้ได้ มันคือรากเหง้าเก่าผมเว้ย ซึ่งแบบผมอยากทำคลิปที่แบบยังไงอ่ะ ทำคลิปแบบตามสไตล์ตัวเองแล้วอ่ะ คือจะลงอะไรก็ลงอ่ะ แล้วก็แบบเล่นแบบสไตล์ตัวเองอ่ะ แบบผมจะหลังๆนี่ผมจะไม่ค่อยปรุงแต่งในการเล่นเกมแล้ว เพราะว่ามันรู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่ตัวผมเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ก็เจอกันคลิปต่อไปเมื่อผมว่างนะครับผม ก็ตอนนี้สวัสดีครับผม